แล้ว
น้ำเดียว เต้าเด็กแล้ว
ทำไมน้องขวัญอยากเล่นน้ำหรอ
ทำไมจริงมาแล้วเจ็บใจเย็นนู่น
<laughs>
ไลฟ์สดไลฟ์สด
นี่โอ้ไม่โดน
ตกปลาไปตกปลา ลมมันเป็นแบบไอร้อนๆออกมา
มันร้อน
เอาไปหน่อยเร็ว
วันนี้พาน้องขวัญมาเล่นน้ำทะเล มาเดินเล่นชายหาด
หาหอย
มากับป๊าป๊าด้วย
หาหอย เจอหอย โทรไปหาเดี๋ยวเขาโทรหายา
เร็วไอ้
โอ้สนุกสนุกสนุกจังเลย สนุกไหมลูก
ป้า ลูก
โอ้ยทำอะไรอ่ะ น้องขวัญทำอะไร
จบตาดู จบตามาดู
อ๋อ <laughs> ไปเดินเล่นข้างล่างเปล่า น้องขวัญอยากไปไหม ไปไหมลูก
โตย่านี่
เฮ้ยเรียมาแล้ว
<laughs> สนุกไหมลูก สนุกเหรอ
ลูกเร็ว
เย้ สนุกจังเลย สนุกจังเลย หาไม้ หาไม้ เจอแล้ว เออ
เจ๊นาดู
ทำอะไรอ่ะ
ยาเจ๊นาดู
อ๋อ ย่าย่าหนูเล่นทรายอยู่
ย่าเขาบอกเขาเล่นทรายอยู่ อ้าวของปัง บางแสน
เจ๋ง
เออบางแสน
อยู่ไหนคะ น้องขวัญอยู่ไหนเนี่ย น้องขวัญอยู่ไหน
เฮ้ยเจ๊
เข้าตานะลูกระวังเข้าตา
โอ้
กลัวเปล่า น้องขวัญกลัวเปล่า นั่งเลยเหรอ ไม่กลัวเปียกเหรอ มันเปียกนะ ชอบไหม
เอ้จ๋าจ๋า
จ๋าว่าไงคะลูก
จ๋านี้
น้องขวัญอยากตักเหรอ ตักยังไงล่ะ น้องขวัญไม่ได้เอาที่ตักมา เราไม่ได้เอาที่ตักมาสิ
จ๋าจ๋า
อุ้ยจับอะไรนะ อุ้ยเปียกแล้ว <laughs> อุ้ยเปียกแล้ว
น้องไปดี
ชอบไหมชอบทะเลมันชอบทะเลเหรอ
โอ้ยน้อง
<laughs>
ไอ้จักรมา
ฮะ
ไอ้จักรมา
ใครมา อ๋อไม่ได้เอาที่ตักมาอ๋อไม่ได้เอาที่ตักมา
ไอ้ที่ปีอุ๋ยไอ้ตัวอีก
โอเคเดี๋ยววันหลังเราค่อยเอาที่ตักมานะลูกเนาะ ที่ตักมากันเนาะ แต่วันนี้เราเล่นแบบนี้ไปก่อนโอเคไหม โอเคเราเล่นตรงนี้ไปก่อนเนาะ
อ่ะหน่อยไป
<laughs> สนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่เลยเอ้าเอ้าเอ้าทำอะไรอะ
ไอ้ที่ยาดู
น้องขวัญทำอะไรเนี่ย โอ้สนุกจังเลย
ไอ้
เย้ เดิน เย้อุ้ย
เจ๊มา
ชอบไหมลูกชอบไหม
เดี๋ยว
เอาเดินก่อนเดินก่อนเดินเดินเดิน เดินอ๋อระวังน้ำมันซัดนะ ระวังคลื่นซัดนะลูก
ได้ดีนะอ้าว
<laughs> เล่นอะไรอ่ะ
นี่หนู
เล่นหอยอยู่ เก็บเปลือกหอยเหรอ
โอ้ย
อุ้ยเปลือกหอยอันใหญ่ด้วยเนี่ย ชอบเหรอลูก ไม่เข้าปาก <laughs> เค็มเปล่า โอ้
โอ้ย
โยนไปไกลมากเลย โอ้โหไกลมากเลย
ไออี
น้ำทะเลใสมากเลย ทะเลบางแสนใสมากเลยตอนเย็นอะนะ หนาวยัง พอยัง ของขวัญชอบของขวัญชอบน้ำทะเลมากเลยใช่ไหม เดี๋ยวไว้แม่พาไปอีกเนาะ อุ้ย <laughs> เกือบล้มเลย <laughs> เกือบล้มเลย
โอ้ย
เขาสนุกเลยเขาสนุก สนุกมากเลยค่ะ
นี่ปู
อุ้ยปูมาไหนปูอ่ะ
นี่
หนีหนีหนีต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้นั่งไปแล้ว
เอาหนึ่งสองไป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 จุ่ม
ไอ้ดัง
<laughs> อ่ะเดินลงไปนี่ก่อนกล้าเดินลงไปเปล่า กล้าเดินกล้าเดิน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  <laughs> เดี๋ยวปล่อยให้เขาเล่นก่อนเนาะ ปล่อยให้น้องขวัญเล่นไปก่อนเนาะ สองสามอ๋อ
สนุก
สนุกไหม
มันกะว่ามันจะได้ เพื่อนดีคนรู้ว่าต้องการ
หนึ่งสองสามอ๋อ กระโดดเล่นคนเดียวก็สนุกอะเนาะ หนึ่งสองสาม ไปใหม่ไปใหม่ สองสามไปอ้าว
สนุกไหมเอาลงมาเลยลงมาเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เจ็บป่ะเจ็บตูดเปล่า
ไป ไป
โอ้ว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำไงว่ายน้ำ โอ้ว่ายน้ำว่ายน้ำ
มีว่ายน้ำด้วยนะ ขวัญทำอะไรอ่ะ ว่ายน้ำอยู่
ไปยังเนี่ย ไปเร็ว
<laughs> ว่ายน้ำ
นี่มาแล้วหนาว
อืม กลับยังลูกพอได้แล้ว
เออพอแล้วไป มาเร็ว
ยังไม่อยากกลับ <laughs> ขยับลงเรื่อยๆด้วยนะ ว่ายน้ำว่ายน้ำ
กินด้วยเอาไปไอ้ได้กินด้วย ด้านหมด
สนุกเขาบอกว่าเขาสนุก
เดี๋ยวมาเล่นใหม่เดี๋ยวมาเล่นใหม่ปะ
มาเร็วลูกเดี๋ยวมาเล่นใหม่เนาะ
ป้าหิวข้าวแล้วเร็ว มา
ฟ้าไอ้บาง
เออว่ายน้ำว่ายน้ำ
มาว่ายน้ำเก่งๆว่ายน้ำเก่งๆ
แม่น้ำแม่น้ำมาบางแม่น้ำ
จ้า
แม่น้ำมาบาง
อ๋อเล่นน้ำเหรอลูก
แม่น้ำหลา
จ๋า
น้ำ แม่น้ำ
เออว่ายน้ำว่ายน้ำ
มา ไปแล้วป้าไปแล้ว
อุ้ยล้มล้ม <laughs> พอยังลูกพอยัง
เนี่ย กับมันนู่นนี่
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายแม่ก่อนบ๊ายบาย
Give a dog a bone, this old man came rolling home.